โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาสี่ทุ่มตรงฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเลสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์อันดับยี่สิบเอ็ดเลสเตอร์หกสิบสองแต้มจากการชนะยี่สิบเสมอสองแพ้สามนะครับเกมล่าสุดบุกชนะคาร์ดิฟมา สองศูนย์ ครับกุนซืออย่างเอนโซมาเรสกากุนซือชาวอิตาเลียนทำทีมดีมากๆนะครับคืนวันนี้หมดสิทธิ์ใช้งานมาร์คอัลไบรตันกับเจมี่วาร์ดี้ที่มีปัญหาการบาดเจ็บแต่ว่าแกนหลักที่เหลือพร้อมลงเล่นนะครับคู่เซนเตอร์อย่างบอลฟาสกับยานิกเวสเตอร์การ์ดแดนกลางก็เป็นวิลเฟรดเอนดิดี้กับแฮร์รี่วิงนะครับแนวรุกก็มีทั้งเคียนันดิวบิลลี่ฮอลมาวิดีดี้กองหน้าก็แพทสันดาก้าครับเจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ยี่สิบห้าแต้มจากการชนะห้าเสมอสิบแพ้ไปสิบเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับมิดเดิลสโบรมาหนึ่งต่อสองนะครับดาเรนมัวกุนซือมีผู้เล่นตรงกลางอย่างโจนาธานฮอกแจ็ครูโดนี่เบนจามินวีเลสนะครับคู่หน้าเป็นซอรี่โทมัสเล่นกับจอชโคโรมาครับเกมหน้าที่เจอกันเป็นเลสเตอร์ที่บุกชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมเลสเตอร์เป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับดูแล้วเนี่ยไม่น่าพลาดครับเอาง่ายๆเลสเตอร์โอกาสเลื่อนชั้นในฤดูกาลเดียวสูงมากฟอร์มสุดยอดด้วยนะครับเก้านัดหลังสุดชนะเจ็ดเสมอสองไม่แพ้ใครผิดกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับฟอร์มช่วงหลังนี่แม่ชนะใครยากเหลือเกินครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับเลสเตอร์จะชนะขาดถึงสองประตูได้ให้เชียร์เลสเตอร์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย